เดินตามควายครับ กินโคลนสาบควายครับผม เสียง จิ้งหรีดร้องสนั่นหวั่นไหว ฝนตกมากลางวันครับผม กบเขียดร้องระงมเลย ความสุขทางใจนะครับ ความสุขที่เราสร้างเองได้ เลี้ยงควายไปบ้านๆนะครับ มาผสมผสานแนวปราณีตแนวสายพัฒนาครับ ราคาคอกแพงกว่าราคาควายครับ <laughs> เป็นหญ้าธรรมชาติครับ ปั๊มน้ำจากโซลาร์เซลล์มาไว้ให้เขาอาบเขาเล่นกัน เพราะสระดั้งเดิมอยู่มันมีหอยคันนะไม่ยอมลงอีกเลยครับ เมฆฝนมาครึ้มมาแล้วครับ แต่ว่าไม่ตกสักที ตัวนี้เป็นลูกของปานสุรินทร์นะครับ คุณหมอที่ผสมเทียมไว้เป็นคนยืนยันมากับว่าหมอผสมมากับมือครับ ส่วนตัวนี้คือแม่หลักแม่คอกของเรา แม่ทองคูณนะครับ ทองคูณ ให้ลูกมาแล้วในคอกนี้เฉพาะที่อยู่ในคอกเนี่ย3ตัวนะครับ แต่จากที่อื่นผมไม่แน่ใจว่าผมได้รับช่วงมาต่อ ตัวนี้เป็นสมาชิกใหม่ นำข้าวมาได้2 เดือนแล้ว เนียงละออนะครับภาษาเขมรแปลเป็นไทยก็คือน้องคนสวย ตัวนี้สายป๋าปังนะครับพ่อของเขาเป็นลูกของปังเป็ดริ้ว นี่นะครับ ได้มาไม่แพงเท่าไหร่ครับ แต่ผสมไปแล้ว4 รอบครับไม่รู้จะติดให้ไหมพรุ่งนี้วันที่15รอเช็คสัตว์ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีอาการโอกาสที่จะติดสูงครับผสมหยกจูเนียร์ไว้2 หลอด รอบที่4เนี่ยก็เลยจัดการให้2 หลอดเลย เป็นสัตว์5 วันครับควายตัวนี้ ประวัติศาสตร์เลยตั้งแต่ผมศึกษาการเลี้ยงควายมาเป็นเรื่องเป็นราวแบบจริงจังเนี่ย เจ้าก้าวก้าวเอ้ย ลูกก้าวเจริญครับผม ลูกก้าวเจริญกับแม่ทองคูณนะครับอายุ1 ปี 1 ปี 4 เดือนกว่าๆนะครับ พากันนอน แช่ตัวครับผม ช่วยได้เยอะนะครับมีกลิ่นโคลนสับควายเนี่ยช่วยบำบัดได้เยอะมาก จะมาสัมผัสก็เชิญมานะครับผม มาทดลองเลี้ยงควายได้นะฮะ นู่นครับมีทั้งนกอมนกเอี้ยงครับ พอเลี้ยงควาย ระบบนิเวศเริ่มกลับมาคืนแล้วครับ สีบ้านๆนะครับผมเนี่ย ยุ้งข้าวอายุ20 กว่าปีแล้วครับ ตอนนี้จะก้าวอารักษ์นะครับผม สถานที่ตั้งตอนนี้ก็คือบ้านหนองอารักษ์ครับตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ของเรา ตัวนี้ครับผมว่าที่พ่อพันธุ์นะครับ ความหวังของคอกครับ <laughs> เนี่ยสัญลักษณ์ของก้าวเจริญนะครับ ไปดูที่ไข่นะครับ นี่ไข่จะบิดนิดนึง เนี่ยครับสัญลักษณ์ของก้าวเจริญนะครับ ก็ถือว่ามาดีนะครับผม ความสุขแบบบ้านๆนะครับ วิถีบ้านๆดั้งเดิม ที่หายไปตั้งนานนะผมพยายาม นำกลับมาคืน พยายามหาเข้ามาครับผม นี่ก็จะเป็นหลุมพอเพียงที่ไปอบรมโคกหนองนามาทำ การบ้านส่งอาจารย์ครับ แต่โครงการไม่เห็นมาขุดให้สักทีครับ ได้ผลครับเนี่ยโตเร็วมากเลย เดี๋ยววันหลังจะพาไปเจาะลึกเรื่องโคกหนองนานะครับ วันนี้เอาเรื่องควายไปก่อนครับผม บรรยากาศเย็นสบายครับ เดินตามควายเนี่ยรู้สึกกล้ามเนื้อขาจะแข็งแรงครับผม การปวดแข้งปวดขาปวดเอวก็จะหายไปเยอะครับ สกาสอนบำบัดนะครับ ก้าวครับ ก้าวครับเนี่ยเห็นไหม เย็นสบายครับวันนี้ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วมานอน แช่ตัวแล้ว เดี๋ยวสักพักก็จะเอาเข้าคอกแล้วครับ มีแม่พันธุ์อยู่5แม่นะครับ ตัวผู้2ตอนนี้3ตัวนะผสมหยกจูเนียร์ไว้ อีกตัวหนึ่งของลูกของปานสุรินทร์นะผสม ก้าวเจริญ2หลอดเลยคุณหมอผสมให้มาตอนที่ไปซื้อมาคุณหมอจัดการผสมให้2หลอด ส่วนธันวา ผสมพายุครับสายใบหยกไว้ ส่วนที่ตัวเล็กเนี่ย เป็นสายเพชรอุดรนะครับผมลูกของเจ้าปีใหม่นะครับ เจ้าปีใหม่ตัวใหญ่มากครับ อยู่ที่ประโคนชัยครับ ควายซื้อไปจากสุรินทร์นี่แหละครับ เนี่ยครับ ตอนนี้จะเป็น เหล่าของเขาเองครับเหล่าแม่ทองคูณเขา นี่คือลูกคือหลานของเขา ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ซื้อมาเพิ่มเติมเข้าคอกทีหลังครับ ครับสุขแบบบ้านๆครับวิถีบ้านๆของเรา ความสุขที่เราสามารถสร้างเองได้นะไฟ ไล่ยุงสว่างออโต้แล้วครับ เดี๋ยวอนาคตถ้าได้ขุดโคกหนองนาโดย เราความหวังอยู่ครับโคกหนองนาแห่งความหวังไม่เห็นมาขุดให้สักที ของ เข้าโครงการ3ไร่ไว้นะครับ ก็จะเป็นเชื่อมรอยต่อกับของคอกควาย ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่าหรอกครับแต่ลงชื่อไว้แล้ว แต่โครงการก็เลื่อนไปแต่งบมาแล้วนะครับแต่ยังไม่มีเวลาได้มาขุดให้ผู้รับเหมาติดงานที่อื่นอยู่ ถ้ามาช่วงนี้คงจะลำบากน่าดูว่าหน้าฝนแล้ว เนี่ยครับน้องเนียงละออนะครับสายป่าปังครับผม พ่อของเขาเนี่ย เป็นลูกของปังเป็ดริ้วนะครับ เสียดายผมไปดูไม่ทันเขาขายไปก่อน ขายไม่แพงหรอกครับพ่อของเขานะขาย น่าจะประมาณ 80,000 นี่แหละมั้งครับถ้าจำไม่ผิด ยังเสียดายมากเลยไปไม่ทันแฮะ จะไปทับกันนะครับไม่เอาไม่เอาอย่าทับอย่าทับอย่าทับ อันตรายนะครับควายท้องแก่เนี่ย พยายามแยกออกจากกันนะครับผมต้องคอยระมัดระวังเลยนะบางทีก็ ผวาเหมือนกันนะครับ เต็มที่ไปเลย นั่นนะครับ ลูกสายเพชรอุดรครับเสียอย่างเดียว มาดีหมดทุกอย่างเสียอย่างเดียวปลายหางดอนนิดหนึ่งครับ ปลายหางขาวครับหางดอน บรรยากาศดีครับ ลงมือทำคือคำตอบครับผม <laughs> ถีบ้านๆนะครับผม บางพื้นที่หายไปแล้วตอนนี้มีทั้งหมู่บ้านมีควายไม่กี่ตัวหรอกครับมีแต่วัวครับ จริงๆเลี้ยงควายไม่ได้ยากนะครับผม ใช้สมัยใหม่เข้ามาช่วยครับ เพชรเอ้ย เพชรครับเจ้าเพชรนะครับเนี่ยเพชรอารักษ์ สายเพชรอุดรครับ คลอดเมื่อวันที่ 20 มกรานะครับผม 5 เดือนครับอายุ 5 เดือน ถือว่ามาดีครับผม นอนเหลือกลิ้งเลยครับ ความสุขของเขาแล้วครับ การได้นอนแช่น้ำเนี่ย นี่แหละครับ ความสุขของเขา เพชรครับ เพชรครับ ควายหลักหมื่นครับผมพยายามจะพัฒนาให้เป็นหลักแสนครับ ไม่รู้ว่าความตั้งใจของผมจะไปได้ถึงฝั่งไหม เหลืออย่างเดียวคือความสูงครับอัตลักษณ์อะไรมาครบชัดเจนหมดแล้วครับเหลือแค่ความสูงที่ยังรอลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงครับ ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบแบบนี้ก็เดี๋ยวจะอัพให้ดูบ่อยๆนะครับผม แนววิถีบ้านๆนะครับที่มันหายไปแล้วเดี๋ยวจะ พยายามหากลับมาคืนครับไว้ให้ดูกัน ที่อื่นแต่ยังมีอยู่ครับแต่แถวนี้น่าจะมีผม ไม่กี่คนนะครับประมาณ 3-4 รายที่มีการเลี้ยงควายนอกนั้นมีแต่วัวล้วนๆนะครับ ของฟ้ามืดมาแล้วครับ เป็นโคลนสับควายครับ เดี๋ยวจะเอาควายเข้าคอกก่อนนะครับ ไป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 ลูกไปเข้าคอกไปแล้วไป ไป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  ไปเอาลูกไปไปไป น้องเพชรน้องเพชรห้าวครับวันนี้ เจอหลังอานเข้ามา5 เดือนครับผม ลูกไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ไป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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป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  ไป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  ไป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 ขึ้นกลับไปขึ้นไปขึ้น ไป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  ไออานตัวป่วนมาแล้วครับ เนี่ยแม่ของเขานะครับแม่ของเจ้าเพชร แม่เงินหนุนนะครับผม ควายสาวอายุ ยังไม่เต็ม4 ปีดีครับ เนี่ยครับผมตอนนี้ท้องหยกจูเนียร์ไว้นะครับ ผสมหยกจูเนียร์ไว้ เนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตเอาควายเข้าคอกก่อนนะครับผม เดี๋ยววันหลังจะพา จะลงคลิป เกี่ยวกับการ เลี้ยงแนวสายพัฒนาตามความตั้งใจของผมนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนี่ธันวานะครับเนี่ย ผสมเจ้าพายุไว้นะครับ ได้หลายเดือนนะครับกำหนดคลอดธันวาเหมือนเดิมครับผม ควายสาวนะครับ ไม่สูงหรอกครับผมควายบ้านๆแต่ว่าสวยครับ ขาดเรื่องความสูงครับผม ผสมเจ้าพายุไว้นะครับ ครับผม ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ